ครับสำหรับในวันนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องของการขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดอันตรายจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ 1. บอกวิธีการขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดอันตราย 2. ปฏิบัติการขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดอันตราย และ 3. เห็นความสำคัญของการขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดอันตรายนะครับ จุดประสงค์นะครับก็จะมีอยู่ 3 ข้อหลักๆนะครับ บอกวิธีการนะครับ ปฏิบัติและเห็นความสำคัญของการช่วยเหลือนะครับ การขอความช่วยเหลือนะครับ เป็นเรื่องที่พบเห็นกันได้ทั่วไปนะครับ ทั้งในครอบครัว ในโรงเรียน และในสังคมนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อมีปัญหาบางอย่างที่ไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยตนเองนะครับ เพราะฉะนั้นจึงต้องขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นนั่นเองนะครับ นี่คือความหมายนะครับของการขอความช่วยเหลือนะครับ ต่อไปเราไปดูสถานการณ์นะครับที่ต้องการขอความช่วยเหลือมีอะไรบ้างนะครับ 1. อุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับ อุบัติเหตุรถชนนะครับ หรืออุบัติเหตุนะครับเราขับรถไปอยู่ดีๆนะครับ เกิดรถเสียนะครับ เราก็ต้องขอความช่วยเหลือนะครับ สถานการณ์ที่2นะครับ เมื่อเราพบเห็นสถานการณ์นะครับ คนจมน้ำนะครับ เราห้ามเข้าไปช่วยนะครับ ด้วยตนเองโดยเด็ดขาดนะครับ เราจะต้องนะครับขอความช่วยเหลือนะครับ จากคนในบริเวณนั้นนะครับ ต้องตะโกนนะครับ ขอความช่วยเหลือ แต่หากถ้าไม่มีนะครับ ผู้คนในบริเวณนั้นนะครับ เราต้องรีบนะครับวิ่งไปขอความช่วยเหลือนะครับ จากผู้ใหญ่นะครับ เราห้ามเข้าไปช่วยนะครับ โดยเด็ดขาดนะครับ สถานการณ์ที่3นะครับ เมื่อเจอคนแปลกหน้านะครับ เราต้องขอความช่วยเหลือนะครับ จากผู้ใหญ่นะครับ หรือจากคนในบริเวณนั้นนะครับ หรือบางทีคนแปลกหน้านะครับ เขาอาจจะใช้กลอุบายนะครับ โดยการให้สิ่งของนะครับ ให้ขนมให้อาหารเรานะครับ เพื่อหลอกล่อนะครับ และเขาก็จะทำนะครับไม่ดีไม่ร้ายกับเรานะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเจอคนแปลกหน้านะครับ เราต้องขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่นะครับ สถานการณ์ที่4นะครับ อัคคีภัยนะครับ เมื่อเราพบเห็นนะครับ เกิดเหตุไฟไหม้นะครับ ในบริเวณนะครับ บริเวณใดบริเวณหนึ่งนะครับ หรือสถานที่ใกล้เคียงนะครับ หรือว่าในบริเวณบ้านของเรานะครับ เราต้องขอความช่วยเหลือนะครับ สถานการณ์ที่ 5 อุบัติเหตุจากการเล่นนะครับ ไม่ว่าจะเล่นอยู่ที่โรงเรียนนะครับ เล่นอยู่ที่บ้านนะครับ หรือว่าอยู่ในสถานที่ ใดก็แล้วแต่นะครับ เมื่อเราเกิดอุบัติเหตุนะครับ เราต้องขอความช่วยเหลือนะครับ เมื่อเกิดอุบัติเหตุในโรงเรียนนะครับ เราก็ขอความช่วยเหลือจากคุณครูนะครับ ให้ทำการนะครับรักษานะครับอาการเบื้องต้นนะครับ ต่อไปบุคคลที่ควรขอความช่วยเหลือนะครับ จะมีใครบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับ บุคคลที่ควรขอความช่วยเหลือ 1. พ่อแม่ผู้ปกครองของเรานั่นเองนะครับ เมื่อเราพบเห็นนะครับ หรือเจออุบัติเหตุนะครับ อะไรก็แล้วแต่นะครับ เราต้องขอความช่วยเหลือนะครับ จากพ่อแม่ผู้ปกครองของเรานะครับ 2นะครับคุณครูนะครับ เมื่อเรานะครับ เจออุบัติเหตุนะครับ จากการเล่นนะครับ อยู่ที่โรงเรียนนะครับ เราก็ต้องขอความช่วยเหลือนะครับ จากคุณครูนะครับ เพื่อให้คุณครูนะครับได้เข้านะครับช่วยเหลือเรานะครับ 3. เพื่อนนะครับ เพื่อนก็เป็น อีกบุคคลหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะช่วยเหลือเราได้นะครับ เราต้องขอความช่วยเหลือนะครับจากเพื่อนนะครับ เมื่อเรา พบเห็นหรือ นะครับเกิดอุบัติเหตุนะครับ เราก็สามารถบอกเพื่อนได้นะครับ แล้วเพื่อนของเราก็จะ ไปบอกผู้ใหญ่อีกทีนึงนะครับ เพื่อนะครับมาช่วยเหลือเรานั่นเองนะครับ ต่อไปบุคคลที่4นะครับก็คือตำรวจนั่นเองนะครับ เมื่อเราพบเห็นอุบัติเหตุนะครับ หรือบุคคลแปลกหน้านะครับ เราก็ควรที่จะแจ้งนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ให้มาตรวจสอบหรือว่าให้มา ช่วยเหลือนะครับ ต่อไป บุคคลทั่วไปนะครับ บุคคลทั่วไปนะครับ หรือ บุคคลที่อยู่ในบริเวณนั้นนะครับ เราก็ สามารถนะครับขอความช่วยเหลือได้นะครับ นี่คือนะครับบุคคลที่ เรานะครับสามารถนะครับขอความช่วยเหลือได้นะครับ เมื่อเราพบเห็นอุบัติเหตุนะครับ หรือบุคคลนะครับแปลกหน้านะครับ บุคคลที่เรา ไม่ไว้วางใจนะครับ หรือบุคคลที่ ต้องสงสัยนะครับ เราสามารถแจ้งนะครับบุคคลเหล่านี้ได้นะครับ ต่อไปเรามาดูวิธีการปฏิบัติตนในการขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุร้ายนะครับ เมื่อเราเรียนในเรื่องของสถานการณ์นะครับที่ อาจให้ก่อให้เกิดนะครับอันตรายแล้วก็ เรารู้แล้วว่าเราจะขอความช่วยเหลือนะครับจากใครบ้างนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูว่าเราจะมีวิธีการปฏิบัติอย่างไรนะครับ ในการขอความช่วยเหลือจากบุคคลเหล่านั้นนะครับ เรามาดูวิธีการปฏิบัตินะครับในข้อที่ 1 กันนะครับ มีสตินะครับตั้งสติไม่ตื่นตระหนกนะครับและค่อยๆนะครับหาวิธีนะครับ แก้ไขนะครับค่อยๆคิดนะครับแล้วว่าเราจะหาวิธีแก้ไขอย่างไรนะครับที่สำคัญเราอย่าตื่นตระหนกนะครับควรมีสตินะครับ การปฏิบัติในข้อที่2คือการจดจำรายละเอียดนะครับพยายามมองหาลักษณะเด่นที่สามารถสังเกตได้ชัดเจนนะครับ เมื่อเราขอความช่วยเหลือนะครับเราต้องบอกลักษณะนะครับ ที่เราอยู่นะครับให้ชัดเจนนะครับเพื่อที่จะ ให้คนที่เรามาช่วยเรานะครับสามารถช่วยได้ทันท่วงทีนะครับ การปฏิบัติในข้อที่3นะครับใช้เสียงหรือท่าทางในการขอความช่วยเหลือนะครับ ร้องขอความช่วยเหลือด้วยคำว่าช่วยด้วยช่วยด้วย เราต้องตะโกนนะครับขอความช่วยเหลือนะครับให้ดังนะครับเพื่อที่ คนที่เราจะมาช่วยเราเนี่ยนะครับจะได้ยินนะครับเมื่อเราตะโกนขอความช่วยเหลือออกไปนะครับคนที่เขาได้ยินนะครับเขาก็จะนะครับมาช่วยเราได้นั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่4นะครับ ติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ มีหน่วยงานไหนบ้างนะครับ โทรหมายเลขฉุกเฉินต่างๆนะครับเพื่อแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายนะครับเมื่อเราพบเห็นนะครับอุบัติเหตุนะครับหรือว่าเหตุนะครับ ต่างๆนะครับเราต้องโทรหมายเลขนะครับอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับ ตัวแรกเลยนะครับเหตุด่วนเหตุร้ายนะครับโทรแจ้งหมายเลข191นะครับเพื่อขอความช่วยเหลือนะครับ ต่อไป อันที่2นะครับเจ็บป่วยฉุกเฉินนะครับเมื่อเราพบเห็นนะครับผู้ป่วยนะครับหรือ บุคคลภายในครอบครัวของเรานะครับเจ็บป่วยฉุกเฉินนะครับเราก็โทรหมายเลข1669นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ เหตุการณ์ไฟไหม้นะครับโทรแจ้งหมายเลข199นะครับเพื่อขอความช่วยเหลือนะครับ หมายเลขนะครับก็คือ199นะครับ ต่อไปตำรวจนะครับท่องเที่ยวนะครับโทรหมายเลข1155นะครับ หมายเลข115นะครับ ตำรวจท่องเที่ยวนั่นเองนะครับ ต่อไป สายด่วนนะครับทางหลวงนะครับ เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับบนทางหลวงนะครับเราก็สามารถนะครับขอความช่วยเหลือนะครับหมายเลข 1193 นะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อรถหายนะครับ เราโทรแจ้งหมายเลขนะครับ 1192 นะครับ ต่อไปนะครับ สรุปนะครับเกี่ยวกับบทเรียนนะครับที่เราได้เรียนมานะครับ ในวันนี้นะครับ เมื่อเราเรียนเสร็จเราก็ต้องมาสรุปอีกทีหนึ่งนะครับ การขอความช่วยเหลือนะครับ เมื่อเกิดอันตรายนะครับ อุบัติเหตุหรือสถานการณ์ที่เป็นอันตรายต่างๆนะครับ เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถคาดเดาได้นะครับ แต่หากตกอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นอันตรายนะครับ เราควรมีสตินะครับ และหาวิธีการแก้ไขนะครับ นี่คือเมื่อเราพบเห็นนะครับ อุบัติเหตุนะครับ เราต้องควรมีสตินะครับ แล้วค่อยๆ คิดนะครับ หาวิธีนะครับ แก้ไขนะครับ สรุปนะครับ หมายเลขฉุกเฉินอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีหมายเลขอะไรบ้างนะครับ 1 เหตุด่วนเหตุร้าย โทรแจ้งหมายเลข 191 นะครับ เจ็บป่วยฉุกเฉิน โทรแจ้งหมายเลข 1669 นะครับ เกิดเหตุไฟไหม้ โทรแจ้งหมายเลข 199 นะครับ ตำรวจท่องเที่ยว 1155 นะครับ สายด่วนนะครับ ทางหลวงนะครับ โทรแจ้งหมายเลข 1193 นะครับ และเมื่อนะครับ รถหายนะครับ เราต้องโทรแจ้งหมายเลข 1192 นะครับ นี่คือหมายเลขนะครับ ฉุกเฉินนะครับ เพื่อขอความช่วยเหลือนะครับ